นี่ครับมาแล้ววันพีช 1137 เปิดดูได้เลย ชื่อตอนแชมล็อกออกโรง ไอ้เหี้ยแชงตัวนั้นแน่เลย ที่มันหน้าเหมือนแชงอะ หน้าแรกก็ ไอ้พวกลูฟี่มันไปปราสาทอะไรวะปราสาทฮาราวเอลบาฟเนี่ยฮอรัส สัตว์ออรัส ก็เล่าเรื่อง14 ปีหลังจากการตายของราชาฮาราวไม่เคยมีใครเข้าใกล้ปราสาทแห่งนี้ อ๋อนี่มันคือปราสาทของไอฮาราที่ไอโลกิมาฆ่าพ่อมัน มากับไอตัว โรส ที่จริงก็ควรเป็นอย่างนั้นแหละแต่มันมีร่องรอยประตูพังชัดๆยามเฝ้าประตูก็ไม่อยู่ด้วย นามิก็ถามว่าไงนะเกิดเรื่องไม่ดีแน่ โซโลมีผู้บุกรุกงั้นเหรอ ลูฟี่ก็บอกกุญแจกุญแจแล้วก็วิ่งเข้าประตูไปแล้ว เข้าประตูปราสาท ไอ้ที่พวก ภาคีอัศวินเทพมันมาตี ทหารยามตอนก่อนหน้านี้ มันขบุกเข้าตามเข้ามาแล้ว ลูฟี่ก็ถามว่าโรสกุญแจอยู่ไหนไอ้โรสก็ถามว่าข้าน้อยเป็นแค่พลเมืองธรรมดาเลยไม่เคยได้เข้ามาปราสาทนี้สักครั้ง ไอ้นามิก็ถามว่าไอ้นามิก็บอกว่าแต่ดีใจอยู่นะที่มีนายอยู่ด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ย ไอ้โรสก็พูดว่า นี่แหละคือปราสาทภายในความประทับใจความหวาดกลัวถาโถมเข้ามาเลยขอรับ ที่ที่หลายๆจุดพังอยู่ก็จะเป็นฝีมือผู้บุกรุกหรือเปล่า ไม่ใช่ขอรับราชาฮารานเคยต่อสู้กับโลกิอย่างดุเดือด ก่อนจะจบชีวิตลงในที่สุดร่องรอยการวิวาทถูกปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ โอ้โหไอโซโลบอกพลังทำลายเหลือเชื่อเลยนะ โรสก็บอกว่าโลกิเป็นพลัง เป็นสัตว์ประหลาดที่มีพลังทำลายล้างสูง โหมันเห็นอะไรใหญ่เป็นบ้าเลยวะเนี่ย โหนี่ไงซากสับซากศพซากอะไรเนี่ยดาบเต็มเลยกระดูก มีแต่กระดูกคนยักษ์เต็มไปหมด แน่นอนว่าตอนนั้นในปราสาทย่อมมีทหารอยู่เป็นจำนวนมาก ในวันนั้นนักรบกว่า100 คนโดนโลกิสังหารรอดชีวิตมาได้เพียงท่านยาวคนเดียว กับโลกิที่รอดชีวิตมาโอ้โห ไอ้โรสก็บอกว่าหรือจะเป็นแหล่งรวมวิญญาณแค้นจริงๆกะโหลกนี่ใหญ่เบ้อเริ่มไอ้ลูฟี่มันเล่นกะโหลกเขาทำไมวะนะ แล้วก็หน้าถัดไปเฮ้ยใครวะน่ะ ดูข้างบนสิขอรับคิดถึงเหลือเกินนั่นคือรูปของราชาฮาราว อ๋อนี่ไงราชาฮาราว ฮาราน ท่านคือบุรุษผู้รักสันติภาพและหวังให้เอลบาฟสานสัมพันธ์กับนานาประเทศ อุ้ยเท่อยู่เนี่ยหัวโล้น มีรอยแผลเป็นที่หัว รอยแผลบนหัวของท่านเกิดจากการที่ท่านหักเขาอันเป็นสิ่งตกทอดจากเผ่าคนยักษ์โบราณ คนยักษ์มีเขาด้วยเหรอวะด้วยมือของท่านเอง เพราะท่านมองว่าเผ่าคนยักษ์โบราณคือสิ่งที่คอยย้ำเตือนให้กับผู้คนนึกถึงยุคสมัยแห่งสงคราม คนยักษ์โบราณมันมีเขาอ่ะ ว่าแต่พวกออสมันก็มีนะ ก็เดินสำรวจปราสาทต่อการตายของราชาทำให้ทุกคนสิ้นหวัง แต่ผู้ที่โศกเศร้าและเครียดแค้นโลกิที่สุดก็คงไม่พ้นฮัสรูดินผู้เป็นบุตรอีกคนของราชาฮาลาว ลูฟี่ว่างั้นเหรอตกใจเลยวะ หมายความว่ามันเป็นพี่น้องกับโลกิงั้นเหรอพี่น้องต่างมารดาขอรับฮัสรูดินเป็นบุตรของราชากับสตรีอีกนางหนึ่ง อ๋อลูกนอกสมรส แต่ทว่าเอลบาฟนั้นไม่อาจยอมรับแม่ของฮัสรูดินขึ้นเป็นราชินีได้ ทำไมล่ะ เพราะนางถือกำเนิดในอาณาจักรคนยักษ์อื่นขอรับฮะ มีคนยักษ์อื่นอีกเหรอ ก็เป็นคนยักษ์เหมือนกันไม่เห็นจะเป็นไรเลย เป็นคนยักษ์เหมือนกันงั้นเหรอ พวกท่านเองก็คิดว่า พวกท่านเองก็ยังสู้รบแย่งชิงดินแดนกับเผ่ามนุษย์ด้วยกันเลยอื่นไม่ใช่เหรอ ก็จริงว่ะ เลือดของคนยักษ์ จากแดนดินแดนอื่นจะทำให้สายเลือดของเอลบาฟแปดเปื้อน ไอโซโลก็ถามแล้วทำไมแก ถึงขึ้นเรือของคนแปดเปื้อนอย่างฮัสรูดินล่ะ คือว่า อ๋อมันเป็นเพื่อนกันมาก่อนไว้ไอ โรสมันเป็นโอตาคุ โดนดูบูลลี่และฮัสรูดินก็มาช่วยแค่นั้นแหละ หมอนั่นเป็นผู้ชายที่ซื่อตรงผิดกับข้าน้อยลิบลับ แม้พ่อจะเป็นราชาแต่ก็ยังไม่อาศัยในปราสาทและถึงแม้จะโดนเหยียดหยามเพราะเป็นคนนอกเขาก็ยัง ก้ำกลืนประกาศออกมาว่าฉันอยาก รวมเผ่าคนยักษ์ทั้งโลกเป็นหนึ่งเดียวให้ได้ อ๋อแสดงว่ามีเผ่าคนยักษ์อื่นๆอีกนะเนี่ย อาณาจักรคนยักษ์อื่นๆอีกนะเนี่ย ไม่ใช่มีแค่เอลบาฟ ฉันคือชายที่เป็นราชา ของเผ่าคนยักษ์ทั้งหมด ไอ้นี่ก็เลยติดตามไอ้ฮัสรูดินมา ข้าน้อยอยากให้ความฝันของหมอนั่นเป็นจริง <coughs> ลูฟี่มันไปเจออะไรแล้วเนี่ยมีคนยักษ์ล้มอยู่ตรงนี้นะมาเร็ว แล้วก็ตัดมาเปิดหน้าถัดไปก็ตัดมาที่ เอลบาฟยมโลกว่ะ เริ่มเข้าใจบ้างหรือยัง อ้าวเฮียโลกิโดนซ้อม เลือดอาบเลยเนี่ยข้าขยับตัวไม่ได้ ไอ้แชงอีกคนนึงก็บอกว่า ขยับได้ก็ไม่ต่างกันหรอก เจ้าชนชั้นล่างต่ำสัก มีผู้หญิงที่มันใช้ลูกศรอะ โอกาสที่คนอย่างแกจะได้ขึ้นมาเป็นเทพเช่นนี้ปกติแล้วจะโหยหา เช่นไรก็เป็นได้แค่ความฝัน แต่นี่เราอุตส่าห์นำมาให้โอกาส ตรงหน้าแท้ๆเฮ้ยมันยืดขาเป็นลูกศรหมดเลยวะ ลูกศรพันขามันก็ไปเหยียบโลกิเว้ย เดี๋ยวโลกิก็บอกเวรเลยอีกแล้วเหรอ โดนลูกศรซ้อมอีกแล้วโดนพลังลูกศร โลกิก็พูดว่าเจ้าจะใช้ลูกเตะเสริมความเร็ว เตะเข้ามาที่แก้มขวาของข้า แล้วพอหัวข้าหันจากแรงเตะ เจ้าก็จะใช้หมัดนั่นต่อยเสยข้างข้าซะ ขอบใจที่อุตส่าห์แจ้งกันนะ ลูกศรนั่นคือวิธีการโจมตีของฉัน ที่จะทำให้เกิดในอนาคต เป็นการประกาศถึงความรุนแรงที่จะมาโดยแกไม่อาจหลบเลี่ยง แต่ถ้าจะหยุด ก็ยังทำได้อยู่ อ๋อเฮ้ยพลังลูกศรมันเฟียอยู่เนี่ย มันจะไปแปะหน้าคนแล้วมันตามลูกศรไป จะบอกอนาคตว่าจะโดนอะไรบ้าง จะเสริมความแรง เท่ๆอยู่เนี่ย แล้วหน้าถัดไปก็บอกฉันขอถามอีกครั้งโลกิ ถ้าแกเข้าร่วมภาคีอัศวินเทพหรือไม่ โลกิบอกไม่มีวันหรอก ไอ้โง่ โดนซัดเลยโดนเตะตึบ แล้วก็โดนเสย ตามที่เห็นอนาคตตอนแรกนึกว่าฮาคิ แล้วก็หน้าถัดไปโดนซ้อมยับเลยว่ะ ไอ้พวกสัตว์ที่มาช่วยโลกิก็โดนไปด้วย มันก็บอกว่าบ้าชิปจำเอาไว้เลยนะ พอสักทีให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ ถ้างั้นจะเข้าภาคีอัศวินเทพไหม โลกิบอกแฮ่ไม่เข้า ก็ซ้อมต่อแล้วทีนี้ก็ตัดมา ไอ้แชงเฮ้ยมันมีดาบเหมือนแชงเลยเว้ยแชงจริงปะเนี่ยมันตัวจริงปะเนี่ย พอได้แล้วกุนกะไอ้แชงเนี่ย เปลี่ยนแผนกันดีกว่า ติดต่อไปที่แมรี่จัว จะให้หน้าไหน จะหน้าไหนก็ใช้การไม่ได้กันทั้งนั้นจริงแล้วก็อยากใช้วิธี ที่ราบรื่นกว่านี้อยู่หรอก ไอ้กุนกะก็บอกว่า ถึงตายก็ไม่มีทางก็มีถึงตายก็ไม่มีท่า จะยอมสยบเลย หรือจะเป็นเพราะศรัทธาของพวกมัน นี่ไงเปิดตัวมาแล้ว ผู้บัญชาการอัศวินเทพชนชั้นสูงของโลกปีกาแรงแชมล็อก ลูกชายของห้าผู้เฒ่ากาลิง เฮ้ย ไอ้แชงมันมีแฝดเหรอ กูนึกว่าแชงไงเนี่ย แล้วก็ภาคีอัศวินเทพกุลกะ มนุษย์ลูกศรผู้มีพลังจากผล อาโลอาโล อ๋อลูกศรเนาะอาโลเนาะ แล้วก็อะไรเนี่ยเหล่านักรบแห่งเอลบาผู้ป่าเถื่อน ที่เคยพิชิตโลกใหม่มาแล้วในอดีตกาล เราจะนำพวกมันมาอยู่ใต้บัญชาการของเราให้ได้ ภาคีอัศวินเทพเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว เอาเฮียจบแล้ว ที่สรุปตอนนี้เลยนะก็มีแค่ไอ้ลูฟี่เข้าปราสาท ที่ ไอ้ภาคีอสูรเทพมันบุกเข้ามาก่อนหน้าเนี่ย แล้วก็มีราชาฮารานเป็น คนยักษ์โบราณแล้วหักเข่าตัวเองออก แล้วก็ไอ้โลกิโดนซ้อมอยู่ให้เข้าภาคีอัศวินเทพ และกุนโกะมันชื่อกุนโกะนี่หว่า กุนโกะก็เป็นมนุษย์ลูกศร ผลปีศาจลูกศรน่าจะพารามิเซียปะ พลังปั่นดีปะ ลูกศรมันจะเบี่ยงหน้าไป แล้วคนที่โดนก็จะรู้ว่าตัวเองจะโดนอะไร เฮียแต่แชงเนี่ยมันไม่ใช่แชงเว้ยมันชื่อ ฟีกาแลงแชมล็อก แฝดของแชงแน่เลย แสดงว่าไอ้แชงมันก็เป็นเผ่ามังกรฟ้าเนี่ย น่าจะ นามสกุลฟีกาแลง ตระกูลฟีกาแลงฟีกาแลน อยากรู้ชื่อจริงมันเลยวะไอ้แชงชื่อว่าอะไรวะ ฟีกาแลนแชงเหรอ อ๋อรัฐบาลโลกมันจะเอาเอลบาร์มาเป็น ลูกน้องให้ได้ แล้วเอาโลกิมาเป็นแม่ทัพแน่เลย เราดูตอนต่อไปอาทิตย์หน้าไม่งดด้วย เขายังชั่ว เชื่อแม่งแชงแม่งถักเปียด้วยวะ แต่ไม่มีรอยแผลเป็น เลิกเรียกมันว่าแชงแล้วกันเล่นว่าแชมล็อก เนี่ยมันชอบตัดจบอย่างเงี้ย พีคๆหน่อยแล้วก็จบละ12หน้า